ค่ะต่อไปนะคะ หมายเลข ยี่สิบสอง เด็กหญิงนภัสสรศรีเรือง นักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่งค่ะ
หมายเลข ยี่สิบสาม นางสาวควินนาวิเศษชาติ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสองค่ะ
หมายเลข ยี่สิบสี่ นางสาวธนาพรการสมมัตินะคะ นักเรียนชั้นม สี่ทับสามค่ะ
หมายเลข ยี่สิบห้า นางสาววนาพรเทสวัสดิ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสี่ค่ะ
หมายเลข ยี่สิบหก นางสาวจิรพรแก้วชุมพล นักเรียนชั้นม สี่ทับแปดค่ะ
หมายเลข ยี่สิบเจ็ด นางสาวนินรดา สงวนงาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่งค่ะ
หมายเลข ยี่สิบแปด นางสาวบุญยกร บริบูรณ์ นักเรียนชั้นม ห้าทับสองค่ะ
หมายเลข ยี่สิบเก้า นางสาวศศิธร สดศรีจันทร์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสามค่ะ
หมายเลข สามสิบ นางสาวนิชนันท์ มไทยสงฆ์ นักเรียนชั้นม ห้าทับสี่ค่ะ
หมายเลข สามสิบเอ็ด นางสาวชนิดดาภา นวลศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหกค่ะ
หมายเลข สามสิบสอง นางสาวบุญธิดาจันทร์วงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับเก้าค่ะ
หมายเลข สามสิบสาม นางสาววรางคณาแก้วพเนา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง
หมายเลขสามสิบสี่นางสาวอรุณวดี พิษอ่อนนักเรียนชั้นม สาม เอ้ยม หกทับสามค่ะ
เลขที่สามสิบห้านะคะเด็กหญิงสุภาพรธรรมชาตินักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้าค่ะ
หมายเลขสามสิบหก เด็กหญิงละพีพันธ์ตันตภานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ
หมายเลขสามสิบเจ็ดนางสาวอลิสาสุริยานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับเก้าค่ะ ไม่มานะคะข้ามเลยนะคะหมายเลขสามสิบแปดนางชะนางสาวชนมนพรหมชนกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับแปดค่ะ
หมายเลขสามสิบเก้านางสาวกสิมาธรรมาทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับแปดหกค่ะขอประทานโทษค่ะ
หมายเลขสี่สิบ เด็กหญิงพิมชนกสีแพ้วนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับห้าค่ะ ไม่มีนะคะข้ามเลยนะคะหมายเลขสี่สิบเอ็ดค่ะ
เด็กหญิง โสจิรสขอพรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสี่สิบสอง น้องสุชา หมายเลขสี่สิบสองเด็กหญิงสุชาดาแสงเจริญนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสามค่ะ ขอประทานโทษนะคะ หมายเลขสี่สิบนะคะเด็กหญิงพิมชนกสีแพ้วนักเรียนชั้นม สองทับห้าค่ะ ค่ะและเวลาต่อไปนี้นะคะขอเชิญ
เป็นเวลาของกองเชียร์ค่ะ
เอาเลยกับพวงมาลัยเลยค่ะพวงมาลัยเลย
นักเรียนที่แสดงทรายโชว์นะคะ ขอให้มาบริเวณข้างเวทีเวลานี้เลยนะคะ ประกาศอีกครั้งนะคะ นักเรียนที่แสดงทรายโชว์นะคะ ขอให้มาบริเวณข้างเวทีเลยค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดส่งท้ายผู้เข้าประกวดทุกท่านด้วยค่ะ อ่า ขอเชิญผู้เข้าประกวดนะคะ ประจำประจำที่เลยนะคะ ช่วงนี้ขอเวลาให้คณะคณะกรรมการนะคะ รวบรวมคะแนนสักนิดหนึ่ง